การแสดงชุดนี้พร้อมแล้วปรบมือต้อนรับลำตัดอาเซียนบนเวทีด้วยค่ะ
พร้อมแล้วฮะ For the next show, we would like to present the performance of Asian ลำตัดครับ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา
จ๋า
สวัสดีด้วยครับ
อันนี้พ่อไม้เพลงเรานะ
เฮ้ยพ่อเพลง
อ๋อพ่อเพลงพ่อเพลง
สวัสดีกันใหม่อีกครั้ง
ครับ สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเราครอบครัวเพลงพื้นบ้านจากโรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัย2นะครับ สนับสนุนโดยท่านผู้อำนวยการวีรชัยสิทธิโชคนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ให้การสนับสนุน ฝึกซ้อมโดยท่านอาจารย์อรุณรัตน์แสงพงศ์นะครับ หรือครูอ๊อฟนะครับ ถ้าท่านใดเนี่ยนะครับ ชมการแสดงของเราในวันนี้แล้วนะฮะ
ติดใจ
ถูกใจนะครับชอบนะครับ อยากติดต่องานแสดงนะครับ ติดต่อที่ เบอร์ 084 นะครับ 135 2328 โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ 084 135 2328 ครับผม
ครับ
ครูอ๊อฟนะครับ ติดต่อโดยตรงนะฮะ
ครับ
วันนี้เรามาร่วมงาน สนุก สุขสันต์ ตลาดนันทนาการอาเซียน
ภาษาอังกฤษคือ
อาเซียน Recreation อะไร Fun Fair นะฮะ
อ่านภาษา
สำเนียงแปลก
เผอิญเก่งนะฮะ แม่นเป๊ะทุกตัวอักษรนะฮะ
ครับ
หรือเปล่า
วันนี้เราก็เตรียมการแสดงมาหลายชุดด้วยกันเลยนะครับ
ท่านอาจจะ เคยได้ยินนะฮะว่าลำตัดเนี่ย ลำตัดมันเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ
ใช่
ลำตัดผมมีน้องสองคนมานะครับ
เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู
ดูนะครับลำตัดเป็นยังไง
ว่า คืออะไร
ไหนดูลำตัดหน่อย
เน่
ลำตัดใช่ไหมอันนี้ลำ
อันนี้ลำ
อันนี้อะไร
กรรไกรค่ะ
ตัด อันนี้ลำ
อันนี้ลำ
อันนี้ตัด
อันนี้ตัดรวมกัน
เป็นลำตัด
เฮ้ย
ไม่ได้มีสาระเลย ลำตัดนะครับก็คือการเอาเพลงพื้นบ้านแต่ละชนิดเนี่ยมาตัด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 แล้วก็เล่นรวดเดียว ให้ท่านได้รับชมรับฟังนะฮะวันนี้เราก็มีมาเยอะนะฮะ
ค่ะ
วันนี้อาเซียน
ค่ะ
น้องๆรู้ไหมครับว่าอาเซียนเนี่ย กำเนิดขึ้นยังไง
ยังไง
ถ้าไม่รู้เดี๋ยวจะบอกแต่ต้องบอกเป็นลำตัด
อ๋อ
นะฮะ
คือไม่เอากรรไกรขึ้นมาแล้วนะ
ไม่
เก็บ
ไร้ประโยชน์ไร้ประโยชน์
เห็นซ้อมอยู่ประมาณ2 วันนะ
ไร้ประโยชน์มากเลยกรรไกรเนี่ย สบายดีนี่หาว สินเจ้ามิงกะลาบา กูมุสตาทิวาสัวเสดย สาลมัดดาตังเซลามัดเสียงสิบชาติส่งสำเนียงเปล่งเสียงสวัสดี สบายดีนี่หาวสินเจ้า กูมุสตาทิวาสัวเสดยสลามัดดาตังเซลามัดเสียงสลามัดดาตังเซลามัดเสียงสิบชาติส่งสำเนียงเปล่งเสียงสวัสดี สบายดีนี่หาวสินเจ้ามิงกาลาบากูมุสตาทิวาสัวเสดยสลามัดดาตัง สลามัดดาตังเซลามัดเสียงสิบชาติส่งสำเนียงเปล่งเสียงสวัสดี สวัสดีชาวอาเซียนทั้ง10 ชาติมายืนกันอย่างองอาจเมื่อสักครู่ได้เป่าประกาศมีความหมายว่าทุกจ้าสวัสดีเป็นคำกล่าวทักทายของ10 ชาติล้วนหลายหลากมากภาษา วันนี้โอกาสดีที่ได้มาณเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้
อยากจะถามพี่ทศว่าความเป็นมาเป็นอย่างไร พี่ทศช่วยแจ้งแถลงไขให้แบมเข้าใจเสียที นอกจากนั้นชื่ออย่างเป็นทางการ เขาเรียกกันว่าฉันใด อยากทราบภาษาอังกฤษเป็นเช่นไร ช่วยตอบถ้อยน้องหน่อยสิ
สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนชื่อภาษาอังกฤษนั้นไซ ท่านผู้ชมตั้งใจฟังดิฉันให้ดีนะคะ Association of Southeast Asian Nations
เฮ้ย อะไร
อะไรเนี่ย
มาทรงมาสั้นอะไรแถวๆนี้เนี่ยฮะ
เป๊ะตัวอักษรเลยนะ
อาจารย์แม่มาเองเลยไหมเนี่ย
โอ้โห
ใช่แล้วค่ะ
เอานี่
เดี๋ยวดูน้อง เดี๋ยวดูสำเนียงน้อง
เกรดสี่ภาษาอังกฤษ
อาจารย์เชิญจ้าเชิญ
Association of Southeast Asian Nations เขามาก่อตั้งกันที่ประเทศไทยแห่งนี้นะพี่ชาย
พี่ชายก็มา
ก่อตั้งขึ้นโดยปฏิญญากรุงเทพหรือปฏิญญาอาเซียน พระราชวังสรานรมไม่ผิดเพี้ยนที่ประเทศไทยเรานี้
เมื่อวันที่ 8 สิงหาคมทำไมรู้อ่ะ
รู้ด้วย
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
วันที่ 8 สิงหาคม
ว่ามา
พศ 2504ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมชาวบ้านก็มา
ยังอีกยังอีกหยุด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 
ผู้ใหญ่ลี
เกี่ยวไหมเนี่ย
ทำไมจะไม่เกี่ยว
2510 ไปฟังจากไหนมา 2504
ก็วันนั้นแบมกับครอบครัวเพลงพื้นบ้านของเราเนี่ยไปเที่ยวกันที่พม่า
ทำไมพี่ไม่ได้ไป
พี่ไข่โดดรอดอไง
มันเกี่ยวอะไรกระโดดรอดอเรา
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ไปเที่ยว
แล้วว่าไงว่าไง
พม่าบอกว่าวันที่ 8 สิงหาคม 2504
โอ้ไปไหนไม่ไปไปพม่า
อ้าว
อันนั้นมันต่างดาว
ตาดา
ไม่ชัด
ตาดา
2510 จำใหม่เลยนะ 2510 10
ไม่ 4
10
4 10 ก็ 10
4 ก็ 4 เอาวะเอ๊ะใครมั่วใครอะไรเนี่ยช่างเนาะ
ตกลงยังไง
ต่อไปนี้ผู้ใหญ่นี่จะขอกล่าวอะไร
กล่าวอะไร
ก็กล่าวถึงว่าอาเซียนนี่มันเป็นมายังไงต่อไปไง
อ๋อ
โอ้
สีข้างมีนะแถเข้าไปเถอะ
แสบๆอยู่แสบๆอยู่ เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พศ 2510 ไทย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ อินโดนีเซีย 5 ประเทศเท่านี้ จากนั้นก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นตามลำดับ คือบรูไนดารุสลาม มาเป็นอันดับที่ 6 น้องพี่ อันดับที่ 7 คือสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม อันดับที่ 8 และ 9 ติดตามมาพร้อมกันพอดิบพอดี
คือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและสหภาพพม่า อันดับที่ 10 คือราชอาณาจักรกัมพูชา รวม 10 ประเทศเท่านี้
ว่าต่อไปจะกล่าวถึงสัญลักษณ์ของอาเซียน เป็นเพลงฉ่อยไม่ผิดเพี้ยน
โอ้โห
เชิญรับฟังทันที
เป้พ่อ
สบายดีนี่ฮาว
สินเจ้ามิงกาลาบา
กูมุตาทิวาสัวเสดสลามัตตาตังเสลามาเซียงสลามัตตาตังเสลามาเซียงสิบชาติสุขเมียงเป็นเทสวัสดี สบายดีนี่ฮาวสินเจ้ามิงกาลาบากูมุตาทิวาสัวเสดสลามัตตาตัง
เซลามาเซียง
สลามัตตาตังเสลามาเซียงสิบชาติสุขเมียงเป็นเทสวัสดี เป็นไงรู้ยังว่าวันที่เท่าไหร่
วันที่ 8
จำใหม่เลยนะ 8 สิงหาคม 2510
โอเค
ถูกต้องนะครับต่อไปเรา
ต่อไป
เล่นเพลง
ต่อไปเล่นเพลงอีชอย
เฮ้ยไม่ใช่
อีซอย
ก็ไม่ใช่กันแล้ว
เพลงชอย
ไม่ใช่ฮะ
ถูกแล้ว
เอาถูกแล้วเหรอ โอ้ไหวไหมเนี่ยเล่นทำไมเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์เลยนะเพลงฉ่อยใช่ไหม
ครับเพลงฉ่อยครับ
เพลงฉ่อยนะโอเค
เดี๋ยวขึ้น
เดี๋ยวขึ้นเลยนะ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
ใครจะขึ้น ขึ้นไหวเปล่า
ไหว
เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ก่อนดีกว่า
ขึ้นไม่ไหวหรอกเองอะขึ้นไม่ไหวหรอก
โอ้ยท่านผู้ชมฟังแล้วขนลุกเลย
เขาเสียงดีใช่ไหม
ป่าปวดท้องขี้
โอ้
จะเล่นได้ยังเนี่ย
อุ้ย
พี่ลงมาตีเลยมา
ครับครับเดี๋ยวผมตีให้ครับ
พี่
ขอโทษครับพี่ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะพี่
มือตะโพน
ใจเย็นใจเย็นนะโอ้โหยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้า
บอกแล้วอย่าเล่นอย่าเล่น
โอ้ยนั้นผม
มาแกขึ้นแทนแล้วกันแกขึ้นแทน
เอาเลยค่ะ
เอิงเงเง เอิงเงยสัญลักษณ์อาเซียนเป็นรวงข้าวสีเหลืองผูกมัดเกี่ยวเนื่อง10 ประเทศรวมใจอยู่ในพื้นที่วงกลมสีแดงขาวน้ำเงินสวยแจ่มอักษรอาเซียนอยู่ใต้
สีน้ำเงินนั้นหมายถึงสันติภาพสีแดงเราทราบกล้าหาญก้าวหน้าไป
สีขาวนั้นคือความบริสุทธิ์สีเหลืองประดุจความรุ่งเรืองไกล
รวมเป็นธงอาเซียนดังที่ท่านเห็นแสดงความเป็นเสถียรภาพยิ่งใหญ่รวมทั้งสันติภาพความสามัคคีพลวัตด้วยสีของอาเซียนรวมใจ
ภาษาที่ใช้ในการทำงานของอาเซียนสื่อสารไม่ผิดเพี้ยนภาษาอังกฤษนั่นไง
คำขวัญอาเเซียนคือ one vision one identity one community น้องพี่จำไว้
แปลเป็นไทยว่าหนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งอัตลักษณ์หนึ่งประชาคมนั้นไทย8 สิงหาคมละเป็นวันอาเซียนเพลงประจำอาเซียนที่อาเซียนเวไง
เราได้รู้จักสัญลักษณ์กันพอสังเขปถือว่าได้เกี่ยวเก็บประสบการณ์เอาไว้ต่อไปทุกท่านพบอีแซวออกภาษา10 ชาตินั้นหนาสนุกสนานบานใจ
เอชา เอชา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 น้อยแม่
โอ้โหจบไปแล้ว
ครับ
โอ้มือกลองหายเหนื่อยได้ไหม
พี่ตะโพนหายเหนื่อยแล้วนะครับ
เชิญครับเชิญพ่อไม้เพลงเรามาต่อ
ครับ
เป็นไงล่ะเล่นไม่รู้เวลา
เล่นซะใจหายแวบเลยอ่ะ อ่ะนะ ต่อไป
ต่อด้วยอะไร
พี่มีคำถามอยู่หนึ่งคำถาม
ว่า
มีคำถาม
จะดูว่ามีใครตอบพี่ได้ไหม
ว่ามา
เกี่ยวอาเซียนเปล่า
เกี่ยวกับอาเซียนนี่แหละ
โอ้โหชิลครับผมตอบได้
คำถามที่พี่อยากจะถามก็คือ
บอกมาเลย
กลุ่มประเทศอาเซียนเนี่ยมีภาษาที่ใช้ทั้งหมดกี่ภาษา
โอ้โหง่ายมาก
อาเซียนมี10 ประเทศใช่ไหม
28 ภาษา
โอ้
อ้าว
เยอะไป
เยอะไป
มีแค่10 ประเทศ10 ประเทศ
10 ประเทศ
กี่ภาษา
10 ประเทศก็ต้อง10 ภาษาดิครับ
ใช่
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
อ้าวผิดได้ไงครับ
ฮะ
ผมรู้
ทศรู้ได้ไงเนาะ
นี่
ว่ามา
สูง
มีกี่ภาษา
จบเรื่องอาเซียนมาจากเยลเลยนี่คุยก่อน
ไอ้น้ำยาทาหัวใช่ไหม
ใช่มาแหลวเปียวเลย
ตั้งเลยเนี่ย
ไม่ใช่
ประเทศในอาเซียนเนี่ยมีทั้งหมด10 ประเทศ
ถูกต้อง10 ประเทศ
นะแต่มีภาษาที่ใช้กันแค่9 ภาษาเท่านั้น
ถูกต้องนะครับโอ้โหรู้ได้ยังไงเนี่ยเก่งสุดๆเลย
แอบดูในเนื้อมาเท่านั้นเอง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังจะเล่นอีก
โอ้
ขอโทษครับ
อ่ะงั้นผมขออีเซลนะพี่นะ
ครับผมขอโทษ
ครับครับครับอีเซลนะพี่นะผมขึ้นเลยนะ
พี่
ขึ้นเลยดีกว่าเดี๋ยว
ทำไมเขาโหดจัง
พี่แกโมโหมากเลยไม่รู้ไปโมโหหิวอะไรมา
โมโหหิว
สงสัยยังไม่ได้กินข้าว
นะอะไรนะขึ้นเลยนะ
โอเคค่ะ
สวัสดีทุกท่านที่มาที่นี่เอ่ย ว่าชาติแรกชาตินี้ก็คือชาติไทยเอ่ย
แล้วชาติไทย
ว่ายินดีที่รู้จักได้มาวันนี้เซ็นทรัลเวิลด์เขามีอะไรดีๆมากมายขอโทษถ้าร้องผิดเพี้ยนบ้างก็ขอบคุณที่ฟังกันอย่างตั้งใจว่าก่อนจะไปชาติอื่นขอแนะนำทุกท่านว่าเราจะร้องกันตามภาษาทุกชาติไปปิดท้ายด้วยการนับเลข1 2 3 4ฟังให้ดีๆสำเนียงเปลี่ยนไป
แล้วเปลี่ยนไป จะเริ่มมาเสียงทุกท่านที่นี่สวัสดีแบบนี้อินโดนีเซียมั่นใจ Senang bertemu dengan anda Apa kabar กันอยู่หรือไม่ Semoga berbahagia อวยพรเสียก่อนจะจากไป ศัตรูคือหนึ่ง ดัวนั้นสองที่กาก็สามและเอ็มแพ็กสี่ไงเอ่
เอ่ยแล้วสิไง
ยแล้วสี่ไง
Selamat datang ขอสวัสดีท่านน้องพี่จำมาเลเซียได้หรือไม่ นอกจากนั้นบรูไนก็ใช้ภาษาเดียวกันนาโปรดจำไว้ หัวเจมวิราดาปันเบอร์เตมูอันดาบาอิคอคาทุกท่านว่าไม่ Terima kasih ที่ท่านนั่งฟังท่านด้านหลังยังอาปาคาบาหรือไม่ Satu คือหนึ่ง dua นั้นสอง tiga ก็สามมาเอ็มแพดสี่ไง Selamat datang Selamat tinggal นะแล้วท่านจ๋าไว้โอกาสหน้าเราจะมาใหม่เอ่ย
แล้วมาใหม่
กูมุสตาฟิลิปปินส์มาแล้ว ดูแจ่มแจ๋วอาเซียนรวมใจหน้าตูตูวาหน้าอาลัมโม ถ้าพูดโอโอ นั่นแปลว่าใช่กูมุสตากา ทุกท่านที่นี่คงไม่ตอบว่ายินดี ซึ่งแปลว่าไม่ใช่ อิสาดาลาวาแท้ทะโล อาพัด1 2 3 4ฟังชัด กันหรือไม่เอ่ยแล้วหรือไม่
นี่ฮาวคือสวัสดีของสิงคโปร์แต่งตัวโบ ท่าทางพริ้วไหว เฮินเกาซิงรันชื่อนีมีเจินมายา กันอยู่ใช่ไหม วอเฮินฮาวเสียเสียฉันสบายดี ตุยบูฉีถ้าร้องเร็วไป มานับเลขและ1 2 3 4 一二三四จำได้ ขึ้นใจ เอ่ยแล้วขึ้นใจ
เวียดนามสิ้นเจ้าทุกท่านที่นี่ที่ก่อแขวคงขอเอื้อนคานไข เซินเพินแห่ง เดือกลามแวนจำสองบานเถินนะด้วยความห่วงใยและนั่งโงยนอนหูยืนดึงเดินดีวิจัยกินอ่านหิวโดยครับแปลว่ากระหายหมดหายบาโบนคือ1 2 3 4ตามเปียดแล้วสี่ต้องขอลาไป
แล้วลาไป สบายดีคือสวัสดีของเราสบายดีบ่ใช่ถามเราข้าวสบายดีกันหรือไม่ยินดีที่รู้จักอากาศสบายจังบอกเป็นอย่างก็แปลว่าไม่เป็นไร ไอศกรีมเราเรียกว่ากะแลมน้ำก้อนคือน้ำแข็งกินกับน้ำมากมาย1 2 3 4นับเหมือนไทยแน่ภาษาไทยและลาวแปลใกล้เคียงมากลาย
แล้วมากมาย
มิงกาลาบาพม่ามาแล้วตุยาดาวัน ตาบาเด ทุกท่านใส่ในกองบาตลา กันหรือเปล่าอิมแม่เก้าแม่บาเส กันหรือไม่ สาเรสะรับประทานหรือยังมงโชเดนะกินจังหรือทานจีเคมงก็ได้ตีนี่ตรงเลละ1 2 3 4เจโจนแม่น้องพี่ไว้พบกันใหม่
พบกันใหม่ ที่ว่าสัวสไดนี่ชาวกัมพูชาดึกกระเตียบานจวบเนียเวียและกาเนียท่านทั้งหลายเมื่อแทกรวนแองทุกท่านที่นี้เมียนแซกกระไดศพแสนศพไว้ ให้ทุกท่านสมองเจียจุมเรียบเรียขอลาไปมวยปีใบบัวละ1 2 3 4ขอลาที่สมอมเมียนโจกใจ เอ่ยแล้วโจกใจ
ขอลาก่อนดาดาเซอร์ละมัดติงกันป่าอาลำใจเจียนตามเบียดลาก่อนเจโจนแม่ จุ่มเรียบเลียหมายถึงลาก่อนน้องพี่โปรดจำเอาไว้ ว่าร้องเล่นมานานสำราญเปรมปรีขออัญเชิญพรทั้งสี่ประสิทธิ์พรชัยขอให้ทุกท่านโชคดีชีวิตมีสุข คลายความทุกข์ปราศจากโรคภัยท่านคิดสิ่งใดให้สมปรารถนาเอ่ย
ปรารถนา
วันนี้เราอาเซียนขอลาโอกาสหน้าพบกันใหม่เอ่ย
พบกันใหม่
โอ้โหเป็นไงครบไหมครับ
ครบถ้วนแล้วนะครับ
10 ประเทศ 9 ภาษา
10 ประเทศ 9 ภาษา
มาเลเซียกับบรูไนใช้ภาษาเดียวกัน
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
แต่ที่ใครรู้ไหมครับว่าอาเซียนเนี่ยความจริงแล้วไม่ได้มีแค่10
แต่อะไรครับ
ประเทศนะครับ
อ้าว
น่ะ
ยังมี
ไม่ได้มี10ประเทศ
ใช่
แล้วมีประเทศไหนอีกอะ
มันยังมีอาเซียนบวก
บวก 3
อ๋อ
3
ลบ3ได้ไหม
อาเซียนบวก3ไม่มีมีแต่อาเซียนบวก
อ๋อบวก3 กับ
บวก
3 นอกจากนั้น
อะไร
3 กับ
อาเซียนบวก 3ยังมีอาเซียนอะไรอีกบวกอีก6
บวก บวก 6 โอ้โห
โอ้โหบวก 6
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มีเห็นไหมมีน้องๆมาเต้นเป็นท่าเต้นประจำ
เยอะอีก
อ่าฮะอ่าฮะ
ประเทศแต่ละประเทศ
เราก็อยากเต้นแบบน้องเขาบ้าง
ใช่เห็นไหมพยายามเต้นตามเต้นไม่ได้
อ่าฮะ
มันไม่ได้ของเราต้องแบบดูดีมีสไตล์นะ
ได้ เดี๋ยวเราเตรียมท่าเต้นมาใช่บวก 3ใช่
บวก 3 เตรียมเต้นมา แล้วพี่จะร้องได้ไหมล่ะเนี่ย
ร้องได้ร้องท่อนลานั่นแหละท่านผู้
เอาท่อนสุดท้าย
ท่อนลานะ
ชมเห็นร้องอ๋อเลยประเทศอะไร
แล้วให้ทายกันว่าประเทศอะไร
มั่นใจนะ
มั่นใจ
ชัวร์นะ
ชัวร์
ชัวร์
เอาขยับไมค์ก่อน
ขยับไมค์อ่ะไปเต้นข้างหน้าเลยอ่ะ ท่านคิดสิ่งใดสมความปรารถนาวันนี้เราอาเซียนขอลาโอกาสหน้าพบกันใหม่เอ่ย
พบกันใหม่
อ๋อไอเราก็นึกว่าประเทศอะไร
รู้ยังรู้ยัง
รู้กันหรือยัง
เกาหลีเหนือใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้โหเกาหลีเหนือ
เฉียดละเฉียดละ
ใกล้ใกล้อีกนิดเดียวอีกเดียว
ยูเครน
โอ้โห
โอ้โหไปไกลเลย
ไปไกล
เอาไม่ใช่เหรอ
ใกล้อีกนิดเดียวเฉือนลงมาเฉือนลงมาข้างล่าง
เกาหลีตะวันออก
โอ้โห
มันไม่มีนะสิพี่
ไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
โอ้โหพี่เรียนจบไม่ได้ไงเนี่ย
เอาเฉลยแล้วกันเฉลยแล้วกันเอาให้อีกทีให้อีกที
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกทีเดียว
เกาหลีใต้อ่ะ
โอ้โห
โอ้ยถูกต้อง
ถูกต้องครับ
อ๋อเผอิญไม่เคยดูสิบ้านนอกอยู่ป่าอยู่เขามานาน
เกาหลีใต้ โอ้โห เดี๋ยวนี้ก็มีท่าใหม่แต่เราไม่นำเสนอ
ไว้เดี๋ยวเขาหน้ามานำเสนอ
ครับก็ ผมในนามตัวแทนนะครับครอบครัวเพลงพื้นบ้านตัวแทนเยาวชนรุ่นใหม่นะครับของประเทศไทยเรานะครับก็อยากจะฝากทุกท่านไว้นะครับเนื่องจากปี 2558 เนี่ยเราก็จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเต็มตัวแล้วใช่ไหมฮะ ผมก็อยากจะฝากไว้ว่า เราเป็นคนไทยเราควรใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องและชัดเจนเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับประเทศในสมาคมอาเซียนนะครับ
ครับ
ครับผม น้องๆว่าไป
ก็วันนี้เวลาหมดเวลาแล้วเนาะ
หมดเวลาแล้ว
ครับ
ยังอยากอยู่
ยังอยากอยู่ต่อ
อยากอยู่ต่อ
แต่รถเขาไม่อยากอยู่ต่อแล้วเดี๋ยวต้องมารับกลับแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อครับผม
เวลาหมดเวลาแล้วครับวันนี้
ครับผมก็วันนี้ครอบครัวเพลงพื้นบ้านโรงเรียนฤทธิยาวนาลัย2ครับผู้สนับสนุนโดย ท่านผู้อำนวยการวีรชัยสิทธิโชคท่านผู้อำนวยการโรงเรียนฤทธิยาวนาลัย2นะครับ
ครับและฝึกซ้อมการแสดงโดย คุณครูอรุณรัตน์แสงพงศ์นะครับหรือว่าครูอ๊อฟครับเบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โทรศัพท์
ครับ
08
08
084 135 2328 ค่ะ
อีกรอบครับ
ขอบคุณน้องแบม
อีกรอบนะคะ 084 135 2328ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ครอบครัวเพลงพื้นบ้านโรงเรียนฤทธิยาวนาลัย2ก็
ครับผม
ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
โอเคขอเสียงให้ลำตัดอาเซียนด้วยนะครับ น่ารักเหลือเกินนะครับ
และนี่คือความสามารถของน้องๆ